บินแล้วเข้าไปอย่างนี้เปล่าวะอ๋อนี่ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่โอ้ไปนี่ไง
เหี้ยเหี้ย
นี่ไงมันบินขึ้นไปได้มันบินขึ้นไปได้
โอ้ ยโอ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
ร่างมันพี่รู้ยัง อ๋อ
นี่เหรอ
เอาไอ้ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไงไว้นี่ไงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ได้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 
เฮ้ยเฮ้ยได้ร้าน First Shop นะครับผมตอนนี้เนี่ย rate อยู่ที่ 7 เลยนะคนดูครับระบบนะครับผมมี VIP Server แล้วก็ ID Pass นี่นะครับและมีบริการฟาร์ม map ต่างๆด้วยนะคนดูนะครับผมหรือว่าบริการกดผลต่างๆนี่นะครับผมนะกด item ต่างๆหรือว่า game pass นั่นเองนะครับผมหรือว่ามีบัตรบริการเติมเกมนี่ครับผมแล้วก็มีจำหน่าย ID เกมด้วยนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับผมมาใช้บริการร้าน First Shop ด้วยกันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม โอ้โหเดี๋ยวนะไอเนนคนนี้มันคือใครวะเนี่ยโอ้โหเอ้ย
เน้นนี่แหละ
ฮะ
อะอะ
เอามึงเงียบทำห่าเลยวะ
อะ
เนนไว้เหรอเอา
เอา เออเน้นไว้ครับเนี่ยเอาไป
แล้วมึงงงอะไรวะของมึงวะน่ะโอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผมเหมือนเดิมเลย KINGNONKD แล้วก็ไอไว้หัวเหลี่ยม หัวกลม
โอเคไอ้หัวกลม
หัวโล้นนั่นแหละคนดูครับช่างมันเถอะซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเราก็มาอยู่ใน King Piece นั่นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมทำการรวบรวมบั๊กนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้เรามาทดลองว่าบั๊กที่น้องๆให้พี่มาเนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่าแล้วก็ใครรู้บั๊กอะไรกินเกียนคอมเมนต์กันมาเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยเจอบั๊ก King Piece นะผมบอกก่อนเนาะผมก็เลยไม่ค่อยรู้อะไรมากไปกว่านี้นะครับโอเคใครรู้บั๊กก็คอมเมนต์ไว้ด้วยโอเคครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยกันนะครับคลิปนี้ขอกี่ไลค์ดีไว้
โอ้สักพันไลค์นะ
โอ้พันไลค์เลยโอเคครับผมดูครับถ้าเกิดว่ากดถึงพันไลค์ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราทำการไปดูพร้อมกันว่าเราจะมีบั๊กอะไรกันบ้างนะคนดู
เอ้ย
let's go ไปดูกันเลยครับผมโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูบั๊กอันแรกเลยดีกว่านะครับผมอ่ะไว้มันคือบั๊กของใครนะน้องน้องอะไรอ่านเป็นป่ะน่ะ
เอามา น้องมิสเตอร์ อะไรวะกาซ่าน้องมิสเตอร์กาซ่าครับผม
ใช่เหรออ่ะเขาบอกว่าให้เรากินเลยนะผลโกมุใช่ไหม
เออ ใช่ครับอันนี้จะเป็นบัคเขาเรียกว่าอะไรฮาคิสีแดงนะครับน้องเขาบอกว่าอันนี้คือบัคฮาคิสีแดง
อ่ะ ฮาคิสีแดง กูต้องเปิดฮาคีไหมหรือไม่ต้องเปิด
คือเราก็กินผลไปเลยครับกินผลไปแล้วก็
อ่ะกินก่อนอ่ะกินก่อนนะผมกินแล้วนะอ่ะผมกินละเรียบร้อยละอ่ะ
แล้วก็เปิดแล้วก็เปิดเกียร์สี่ครับผม
เกียร์สี่ครับอ่ะอะไรต่อครับ
แล้วคราวนี้ก็ไปกินผลเสือ
ใช่เหรออันเนี้ยนะผลเสือใช่ไม่รู้กูไม่รู้นะคุณรู้ว่าใช่หรือเปล่า <laughs> ผมก็เดาๆเอาเองนะโอเคกดเลยนะ
ที่ผ่านแล้วใช่ไหมวะ
กูกินนะ
กินเลยกินเลย
อ่ะกินละ เรียบร้อยละกินแล้ว
เออแล้วก็ปิด เปิดล่างปิดเปิดล่างมันอะ
ปิดเปิดล่างยังไงวะกูไม่รู้อะ
ล่างอันไหนคือล่างมันพี่รู้ยัง อ๋อ
นี่เหรอ
เอาไอ้ ไอ้
เฮ้ยนี่ไงไว้นี่ไงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ได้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 
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้เฮ้ยเฮ้ยสีแดง เฮ้ยคนดูครั้งแรกเลยนะผมทำบั๊กเฮ้ยตื่นเต้นป่ะไหมคือคุณดูด่ากูเวอร์มากๆแน่ๆเลยคนดูผมไม่รู้จริงนะอันนี้คือแบบเฮ้ยมีบั๊กอย่างนี้อยู่ในเกมด้วยเหรอวะฮาคิสีแดงเนี่ยนะไว้นะเฮ้ยเฮ้ยคนดู
เท่โคตรเท่
โคตรเฟียวเอาไว้ลองเปิดฮาคิดิพี่อยากเห็น อันนี้คือฮาคิแบบธรรมดา
โอ้โหกระจอกเลย
อันนี้คือฮาคิสีแดงนะครับนี่เปิดแล้วปิดดูดิ <laughs> นี่ไงปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็เปิดปั๊บปั๊บนี่
เย
อ๋อมันไม่ใช่เป็นต้องเป็นผลเสือเว้ยอันนี้เนี่ยเอาง่ายเป็นผลที่แปลงร่างได้เอางี้ดีกว่าเนาะ
้ เออใช่
มันก็เป็นแบบนี้ได้นะครับคนดูนี่เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับบั๊กนี้นะครับถือว่าประสบความสำเร็จใช่ผ่านนะครับผมก็อย่าลืมไปกดไลค์น้องเขาในชุมชนผมเยอะๆด้วยนะครับ
ผ่าน
<laughs> นะครับผมโอเคอันนี้ก็คือเป็นบั๊กแรกเนาะผ่านเลยนะครับผมเอาล่ะคนดูครับก็คือว่าบั๊กอันที่2เนี่ยนะครับก็คือว่าไอ้ไว้มันพบเจอนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าใครรู้แล้วหรือเปล่านะครับผม คือยังไงนะไว้พูดดิ
โอเคนะก็อันนี้คือที่ผมเจอนะเวลาจะแบบจะมาอัดคลิปกับพี่อะไรเงี้ยอันนี้คือผมเจอนะอันนี้คือเรือนะครับ
ยังไงอ่ะ ไหนมึง ลงไปไหนวะไหนเอา
เรือ ตรงนี้เรือเรือเรือตรงนี้เลยตรงนี้
เดี๋ยวกูให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วให้กูขึ้นไปเนี่ยฮะ
อันนี้นะนี่นะ ไม่ต้องขึ้นก็ได้ครับเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยบั๊กหาอะไรของมึงวะ ไหน
อันนี้เป็นบั๊กที่แบบว่าเรือเร็วอะครับเออ
อ๋อนี่คือบั๊กเรือเร็วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไหนโชว์หน่อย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 
แต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันจะกินเลือดเรือเรานะครับก็รีบใช้นะครับแบบรีบใช้แบบระยะใกล้ๆพอนะเพราะว่ามันใช้แล้วดูนะดูนะทุกคนดูนะ
อ๋อ เอานะเดี๋ยวกูดูละเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยไปเฮ้ยเฮ้ยเร็วจริง <laughs> เร็วจริง เฮ้ย เฮ้ยไปไปไปกูขอใช้หน่อยได้ไหมไว้กูอยากใช้ว่ะเอาล่ะคุณดูครับก่อนอื่นเลยต้องใช้ผลอะไรก็ได้ใช่ไหมโมจิเนาะอันนี้ผมไม่รู้นะ
ได้ เออผลโมจิพี่
ผมใช้โมจิแล้วกัน
อันนี้เป็นผลโมจินะ
โอเคนี่คือผลโมจินะผมไม่ทราบว่าอันอื่นใช้ได้หรือเปล่านะครับแล้วกดยังไง
เออ แล้วก็กดตัวอีเลยกดตัวอีเลย
อีเหรอ3 2 1 let's go โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไว้มันใช้ยากอยู่นะไว้
ของผลโมจิ <laughs> เอ้ยนี่มันดำน้ำเว้ยระวังระวัง
มันก็ถือว่าใช้ยากนะคนดูครับมันก็คือบั๊กเรือเร็วจริงๆนะครับ
เรือ
มันเรือเร็วจริงว่ะคนดูเนี่ยแบบมันเหมือนกับเพิ่มอ่ะ เพิ่มแบบ
อืม
speed อะใช่ไหมประมาณนี้นะครับบั๊กของไอ้ไว้นะคนดูที่มันมานำเสนอในวันนี้ประมาณนี้บั๊กเรือเร็วนะครับโอเคนะครับผมก็บั๊กที่3นะครับอันนี้ก็เป็นของท่านผู้ชมคนหนึ่งเนาะผมก็ขอใช้แค่อันเดียวแล้วกันเนาะที่เขาชื่ออะไรครับคุณไว้อ่านดิ
ใช่ ใช่ เออ อีน้องอีวาซีทีครับผม
ใช่ครับคนนี้เนี่ยคือว่าผมจะใช้แค่ผลลาวาแล้วก็ขึ้นเรือใช่ไหมที่เขาบอกอ่ะเรือใหญ่ใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ เออ
เดี๋ยวพี่ทำการกดนี้ก่อน
เออ
เดี๋ยวเองบอกพี่ด้วยนะ
ใช้ skill บิน
ลาวาว่ะลาวามันต้องใช้ gem นี่หว่าอย่างนั้นผมซื้อด้วย Robux เลยดีไหมกดแป๊บหนึ่ง ไอ้ห่าไอ้ Robux ไม่พอไอ้ไว้
เยสเจ ดู
Robux ไม่พอกูไปเติมเฟสเอ้ยไม่ใช่เฟสซ่าดิ นี่แป๊บหนึ่งเฟิร์ส
เฟิร์ส
shop แป๊บหนึ่งนะคนดูเติมมาคนดูครับมาเติมมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยครับเติมมาละนะครับผมทำการซื้ออะไรใช้เลยดีกว่านะครับไม่ได้ซื้อ โอเคครับผมมายังไงนะไว้ตอนแรกๆคือให้เราทำการไง
มามา ไปซื้อเรือใหญ่ซื้อเรือใหญ่เออ
ซื้อเรือก่อนเหรอ ซื้อเรือใหญ่เหรอ โอเคได้เลยครับมาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะท่านผู้ชมเรือโจรสลัดเรือใหญ่นี่ปะอันนี้ปะ เฮ้ยไป
อันไหนวะโอ้โห
มึงเอานี่ก่อนเอานี่ออกไปก่อน โอ้ยอ่ะ
ไม่อันนี้มันมาจากไหนวะผมงงว่ะ
อะไรวะ มึ
มาจากเอาโอเค
ง อ่ะ เรือมึงเลยแบบไว้ มึงนะ มึงจัดการเรือมึงก่อนเร็วๆไว้ ไอ้ห่าเอ้ยโอเค สุดยอดเลยว่ะกูอย่างชอบเลยโอเคอ่ะยังไงต่อยังไงต่อยังไงต่อ
เรียบร้อยเรียบ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรไปขับเรือเออเอาเฮ้ยมันจมน้ำ
อ่ะขับเรือแล้วไงต่อ เอา เอาเอาเอา
<laughs> โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วไงต่อครับ ขึ้นเรือแล้วไงต่อ
แล้วก็ ใช้ skill เขาเรียกว่าอะไรบินตอนขับอ่ะ
บินเหรอ skill บินคือ skill ไหนวะแป๊บหนึ่งนะกูไม่รู้
F ป่ะ
เอ้า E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 
E ใช่ไหม
เมื่อกี้ผมกดไปแล้วทำไมมันไม่ได้อะ
แล้วตอ นขับ
ตอนขับเลยใช่ไหมเขาบอกว่าตอนขับใช่ไหม
ใช่ ใช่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 
เดี๋ยวลองต้องรีบหรือเปล่า ต้องรีบกดหรือเปล่าเดี๋ยวลองนะ
อาจจะเป็นไปได้
มันก็แบบ
อ่ะลองลอง
แป๊บหนึ่งนะ บินแล้วเข้าไปอย่างนี้เปล่าวะอ๋อนี่ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่โอ้ไปนี่ไง
เหี้ยเหี้ย
นี่ไงมันบินขึ้นไปได้มันบินขึ้นไปได้มันขับได้ไว้โอ้มันบินขึ้นไปได้
โอ้
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
เฮ้ย
ใช่ไหมบินไหม
อะไรวะน่ะ
บินยังบินยังเรือกูบินยัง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 บินแล้วเหรอ
อะไรวะ วะ ไม่ใช่
เฮ้ยบินแล้ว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 
เดี๋ยว
นี่นี่นี่
เดี๋ยว
เฮ้ยคนดูครับมันบินได้
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมามามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้ายกูบินแล้ว อะไรวะเนี่ยโอ้โห
เอาไปดวงจันทร์เลย
เฮ้ย ว้ายว้ายกูยาวๆเลยกูบอกก่อนกูยาวๆเลยนะคุณดูครับ
นี่ไป
คนน้องคนนี้คือใช้ได้จริง
ดวงจันทร์แล้ว
อ่ะเดี๋ยวลองดูน้องเขาว่าไปถึงดวงจันทร์ได้เลยใช่ไหม มาเดี๋ยวกูทำการกอยาวๆเลย
ใช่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 
<laughs> คือสนุกอ่ะรู้ป่ะ
เออ
อึบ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 ขึ้นยังวะมันขึ้นปะ
ไหนไหนไหน พี่ไปไหนแล้วก็ไม่รู้พี่พุ่งไปทะลุอะไรไปแล้วอ่ะหาไม่เจอละ
พี่อาการ
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่นั่น ไอ้เหี้ย แม่งวิบวับวิบวับโอ้โหสูตรเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูพอแล้วคนดูโอเคผมคนดูครับถือว่าแบบโอ้โหผมลอยโคตรไกลครับคนดูตัวข้าวตัวตายแล้วแหละอย่างเงี้ยโอเคครับผมก็ถือว่าบั๊กนี้นะครับประสบความสำเร็จจริงๆนะครับสุดยอดไปเลยครับคนดูโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูบั๊กต่อไปดีกว่านะครับโอเคนะครับจริงๆเนี่ยมีน้องๆเนี่ยส่งบั๊กกันมาเยอะแยะมากมายนะแต่ว่าอันนี้บอกก่อนเอาไว้เนาะคือว่าอันนี้เนี่ยมันคือบั๊กของกูเอง
หายแล้ว โอ้ ใช่ครับ
มึงดูนี่
ไหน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 
อันนี้เป็นของผลยางนะครับอันนี้คือบั๊กแบบว่ารู้สึกจะเป็นบั๊กด้านของผลปีศาจซะมากกว่านะครับผมคนดูก็คือว่าเป็นของโกมุโกมุนี่เองนะครับผมซึ่งจะมีบั๊กนะครับผมการลงดันที่ผมขออนุญาตไม่พูดถึงก่อนละกันเนาะบั๊กของลงดันเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยน่าสนุกอะไรสักเท่าไหร่นะครับใครมีบั๊กฮาก็นั่นแหละคนดูครับพิมพ์กันมาให้ดีๆนะครับชัดๆด้วยพี่ทำการมาใช้กันแต่วันนี้ให้ประสบความสำเร็จนะเราใช้ฮาคิแดงได้ครับผมนะคนดูแล้วก็เรือด้วยนะครับเรือกูอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอหาอย่างเท่เลยโอเคนะครับก็คือว่าผมจะทำการใช้เนาะเป็นฮาคิแบบนี้แล้วก็ผมใช้
ใช่ โคตรเท่ เนี่ยมันหล่นลง
skill X เข้าเองนะครับผมกดค้างเลย แล้วก็ทำการปล่อยมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคนดูครับ อันนี้คือแบบเรียวๆเลยนะ อย่างนี้กดค้างเลยกดค้างเลยอย่าปล่อย
อ่าอ่า
อย่างนี้คนดูแล้วมันจะใช้ไม่ได้ยังใช้ได้อยู่ <laughs> บั๊กกูมีผิดพลาดหรือเปล่าเนี่ยคือว่า
ที่บ้าน
บั๊กอะบั๊กมันจะมีไว้คนดูครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้นะครับผมเยอะๆมันจะมีบั๊กแป๊บหนึ่งนะ ต้องทำยังไงวะแป๊บหนึ่ง คือมันจะเป็นบั๊กอะคนดูครับคือมันจะกด skill ไม่ได้อะเอาง่ายเลยนะครับ เห็นปะ
อ๋อ
แป๊บหนึ่งนะ
ไหนวะบัก
นี่ไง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 ไว้นี่ไงนี่ไง skill มันไม่ไปเห็นปะ
เฮ้ย <laughs>
เนี่ยนะอันนี้คือผมกด
อะไรวะ
Z อ่ะนี่ใช่ไหมคนดูครับแต่เมื่อกี้ บั๊กมันจะไม่ไปเว้ยอ่ะคุณดูอ่ะลองดูอ่ะ
ใช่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 
ใช่ไหม หมัดมันจะไม่ไปเว้ยคนดู แป๊บหนึ่งนะมันแล้วแต่ดวงด้วยดีกว่า <laughs> มันแล้วแต่ดวงด้วยดีกว่าเนี่ยปะคุณดูมันเนี่ยมันเป็นชกไปอย่างเดียวมันไม่มีอะไรไปด้วยอ่ะคนดูเข้าใจปะ เนี่ย มันคือบั๊กเว้ยคนดูแบบเหมือนกับมือไม่ไป
ดูบักผมอ่ะ เพื่อดูบักผม
ใช่ ก็คือว่าอ๋อไอ้ไว้กูรู้บั๊กอันนี้อยู่มันชื่อบั๊กอะไรนะ บั๊กโมจิใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพี่ขอใช้แป๊บนึงโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านของบั๊กสุดท้ายเนาะก็คือที่ไอ้ไว้ใช้เลยเป็นบั๊กอะไรนะเปิดฮาคิใช่ไหม
ไอ้บักอะไรไม่รู้อ่ะ แขนเลย
<laughs> นี่เลยนะครับผมคนดูครับเราจะเห็นว่าเราเนี่ยมีมือแบบนี้เลยนะคนดูครับแบบนี้นะ โคตรเกรียนอ่ะคนดูผมบอกก่อนเลยโคตรเกรียนนะครับเฮ้ยไปใจเย็นๆดิถ้ามึงขนาดนี้นะ ถ้ามึงจะขนาดนี้นะไว้นะ
เฮ้
อย่างนี้เลยดีกว่าไว้อย่างนี้เลยดีกว่าไว้
ย เฮ้
อยู่ไหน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 
ย เฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิ
มึงอยากเข้า safe zone โอ้โหกระจอกว่ะ
หลบได้หลบได้หลบได้เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ย
มาดิ มาดิ มาดินี่ไงนี่ไง เอาดิงั้นเหรอเฮ้ย
เอาดิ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 เอา
นี่ไง วัดกันไปเลยไว้กันไปเลยวัด
ดิเอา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 ดิ
เอานี่ไงบัก กระจอกกระจอก
เฮ้ย
กระจอก
เกือบชนะ
โอเคคนดูครับก็วันนี้ตอนเวลาเที่ยงนะครับผมก็ประมาณนี้รายการสับบั๊กนั่นเองนะครับ <laughs> ถ้าว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีบั๊กเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยกันนะ คลิปนี้ขอสักประมาณ 1,000 ไลค์ขึ้นไปด้วยกันแล้วก็พรุ่งนี้เจอกันนั่นเองนะครับกูพูดอะไรของกูไปกูฟังไม่รู้เรื่อง มึงฟังรู้เรื่องปะเอาล่ะคุณดูครับผมก็วันนี้ประมาณนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะก็นั่นแหละคุณดูครับถ้าเกิดว่าใครมีบั๊กก็ส่งมาให้ผมแล้วกันหรือว่า King Piece มีบั๊กแค่นี้ก็ไม่ทราบนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย King Piece นี่บั๊กเยอะมากๆซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยอมรับได้เลยว่าบั๊กของ King Piece ก็ค่อนข้างที่จะ น้อยอยู่นะผมไม่ค่อยได้เห็นบั๊กอะคนดูง่ายๆเลยนะครับส่วนมากคือบั๊กซื้อเกมพง
ใช่
game pass เนาะโอเคสคริปต์นี้ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับคุณดูครับกูรู้ไอ้ไว้ไอ้ห่าเอ้ยกูรู้ไอ้ไว้เอ้ยกูรู้
รู้เหรอ รู้เหรอรู้เหรอรู้เหรอ
ไว้ได้นะไว้ได้นะ ไว้ได้นะไว้เอาดิไว้ได้นะไว้นะ ไว้โอ้
เตรียมตัวตั้งนานรู้ได้ยังไง
ไอ้ห่าเอ้ยกูตาย
Can't stop the pacer. Make sure it stands up for us sleepers. Still see the high five. I see you. No one's gonna buy this bitch. I believe you. Cute as all hell in a literal sense. A bit of pretend. Let me go on top of the show. Tell us success. Don't need 9 to the queen sayonara.